ผมไม่ได้เป็นคนแนะนำ
ไม่ได้หาเรื่องเลย
ไม่ได้หาเรื่องด้วยแล้วจริงๆผมก็ผิว
ไม่ใช่ก็ผมพาผมบอกว่าแหมมัน step ของผมอยู่แล้วผม step ของผมอยู่แล้วผมแย่
แล้วผม เริ่มรู้จากการ วิชาได้วิชาหนึ่งคือวิชาออกหน้าต่าง
การเก็บ
เพราะว่าแม่งมีคนแบบปุ๊บออกหน้าต่างแล้ววิ่งไปบางขุนนนท์แบบว่าไอ้เหี้ยมึงไปได้ไงมาหน้าต่างอ่ะ
เด็ก เข้าเรื่องบูแต่โอ้นี่ยังไม่เข้าชื่อเลยนะ เอาเรื่องบูก่อนเลยว่ะเอาคน
โอ้ยมันเยอะ
ครับผม
แรกก่อนเลย พอเข้าเอาเรื่องที่แบบเล่นแล้วหนักๆตอนเรียนตะละภัฏมีบาดแผลบ้างไหมตอนนั้นนะครับ
บู อ๋อ
ตอนตะละภัฏนะ
ตอนที่เรียนตาพานี่บาดแผลไม่ได้กินผมบอกว่าผมผิวเพราะผมเป็นพวกหมาหยอกไก่ครับหยอกหยอกหยอกไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไปแล้วก็วิ่งครับ ผมเสียตอน
ผมจำมาถึงทุกวันนี้นะไอ้พวกหมาหยอกไอ้หมาหยอกเนี่ยมันทำให้ผมมาโดนเพื่อนนะสองคนผมกับไอ้ปูเนี่ยโดน
ผมเป็นพวกบอกว่าเอาหน้าก่อนหมาหยอกไก่ก่อนหยอกหยอกไปหยอกไปนู่นนี่แล้วเดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยมาแล้ว แล้วแต่ว่าจะไปท่าไหนแต่ถ้ามาน้อยเราก็ลุยแต่ถ้ามาเยอะก็ เอานะเพื่อน
ก็เอาแบบว่าไอ้นี่หมาอันนี้เลยนะต่อผมต่อให้เลยนะ
หมาหยอกไก่ครับหมาหยอกไก่
คือ เรื่องเนี้ย คือผมกำลังนั่งสาย80เล็กกลับมาใช่ป่ะกำลังกลับบ้านกันวันนั้นประมาณมีไม่ถึง10คนหรอกมั้งสาย80เล็กอ่ะผมก็นั่งกลับมาก็ไม่มีอะไรแล้วมาเจอตรงหน้าศิลปินก็ไม่มีใครออกมานะแต่ว่ามาเจอปิ่นมณฑลโอ้โห147เต็ม2คันรถเลยใช่ป่ะ
มาสถาปนาเขาเลยมาสถาปนา
ผม เขาต้องการที่จะมาแบบว่า
ประกาศสัปดาห์เหมือนกัน
ประกาศศักดาแล้วต้องการที่จะปิดศิลปะปิ่นเกล้าเพราะเขาไม่ถูกกันแต่ว่าเราก็นั่งรถมาบอกว่าแต่ผมคิดอยู่ในใจผมนะเฮ้ยแต่ผมก็พูดขึ้นมาเฮ้ยอย่าไปแย่มันนะเพราะว่าปิ่นเนี่ยเพื่อนผมทั้งนั้นเพื่อนผมเยอะจบจากสุวรรณพพาเนี่ยไปเข้าปิ่นเยอะก็จะมีเพื่อนหลายคนใช่ป่ะ
ครับ ครับ
ทางนี้เขาก็แบบว่าเขาโหนอยู่แต่ผมเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าบันได
ผมไม่ชอบติดโหนถ้าผมรูปหล่อ
แย่ครับผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยมีดก็มีแค่
ผม
2-3 เล่มเขานี่เลยชูนิ้วกลางเลย
ไม่ใช่ไปถึงทำท่านี้เลยครับ ไอ้
เอาเปล่าเอาเปล่าอ่ะ
เอาว่าแล้วท้าพักเดียวเขาลงมาแบบว่าอะไรเนี่ยกูท้าแค่คนเดียว
ไม่ใช่ ยังไม่ถึงตอนนั้น
ผมท้าแค่คนเดียวเอง
มันเราไม่คิดว่ารถมันจะเสือกมาติดตรงหน้าแยกบางขุนนนท์ใช่ป่ะรถแม่งเสือกติดไฟแดง
ติดไฟแดง
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอันนี้เขาก็ปุ๊บไปเลยเข้าสุวรรณโรงเรียนซอยสุวรรณรามวัดทองมั้งแต่ผมเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยนะผมยืน
ใช่ใช่ ผมบอกแล้วผมบอกว่าพี่เอาเฮ้ยมาแล้วนะเอาแล้วเทียบตัวให้ดีๆ
อยู่บนรถเมล์เนี่ยคือแบบว่าการดันของผู้โดยสารที่แบบว่าเขาแตกตื่นมาแบบโอ้โหแม่งก็แบบเขาลงมาแบบ
โอ้
ผมว่าถลายแบบว่าแบบดันโดน
ลากมาเลย
ไหลไปเลยอะแบบไปล้มอยู่ทางหน้าประตูมันจะมีแบบเบาะกลางอะก่อน ก็โดนขับใช่ป่ะแล้วผมมารับล้มทับเพื่อนผมอีกคนนึงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เขาชักมีดขึ้นมาเขาฟันเข้ามามีคนโดนบอกโอ๊ยตูดกูตูดกูไอ้กล้องอะเพื่อนผมไอ้กล้องกูแบบโดนฟันตูดไปก่อนแล้วแล้วก็มาปุ๊บเขาฟันเข้ามาผมก็โดนตึ้งตึ้งสองข้างที่ขาอะผมว่าไม่เจ็บไม่มีอะไรอะไรเงี้ยใช่ป่ะปุ๊บแล้วก็ฟันเข้ามาปุ๊บ ก็แบบเหมือนแบบทางน้าชุดนั้นเขาไปแล้วใส่หมวกไอ้เนี่ยหมวกขอทานสีดำอะมาเลยใช่ป่ะแล้วผมอะมึงมารู้ที่หลังว่าเขาอะชื่อนิดแต่เขาไปเข้าชื่นผมก็ตามหาเขาอยู่นะใครแม่งฟันกูตอนนั้นผมผูกใจเจ็บนะแต่เสือกแบบแต่ว่าพูดแบบตรงๆทำไมต้องมา แม่งแบบมาเรียนชื่นมาเจอที่ชื่นด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือแบบพอนั้นปุ๊บ ผมกำลังจะลงรถอ่ะผมไม่รู้มีความรู้สึกเจ็บนะก็จะมีคนนึงเนี่ยจะเอาหัวเข็มขัดมาฟาดผมใช่ป่ะผมก็ปัดผมก็เอามือต่อยลงไปต่อยไปปุ๊บแบบเขาเป็นคนแบบไปปลายท้ายแต่แบบว่าดันมาจะมาเนี่ยเพราะผมก็ สู้คนนะแบบว่าถ้าแบบไม่ผมสู้ไม่ได้ผมก็วิ่งผมพูดจริงแต่ถ้าผมสู้ได้ผมก็สวน
ครับ ทุกคนนะครับต้องมีวิ่งกันบ้างแหละ
ใช่ป่ะ
ใช่
นี่ระดับ
พอผมลงไปปุ๊บเขาก็วิ่งเขาก็ไปกันมาแล้วใช่ไหมกระจายกันไปหมด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ผมบอกแล้วว่าระดับอาจารย์เนี่ยวิ่งก่อนแล้วเขามาขนาดนั้น
บางคนเขากระโดดหนีไม่ลงหน้าต่างอะไรเงี้ย
นี่ ใช่ป่ะผมบอกว่าเขา หัวแถวอ่ะจะถึงรถแล้วท้ายแถวยังไม่ลงจากรถหมดเลยแล้วจะ
สองคันรถอ่ะ 147 เต็มสองคันรถเลย
รออะไร ไม่ใช่เขามาเนี่ยหัวแถวจะถึงเราแล้วบอกตอนแรกก็แต่แรกโอ้โหมองแล้วไม่น่าแรกเลย
ผมไม่มีโอกาสได้ไปเลยนะไม่มีโอกาสได้ขยับเลยอ่ะ
บอก ว่าผมบอกว่าก๊อฟ
ถลายไปเลยอ่ะ
ปู ทุกคนบนรถลงเถอะลงเถอะแหมบอกโอ้โหไม่ทำเขาไม่ยุ่
พอลงไปเหยียบฟุตบาทลงไปเหยียบฟุตบาทได้ผมก้มดูขาผมโอ้โหเลือดไหลเต็มเลอะรองเท้า
งอะไรอ่ะ
เหรอ
Converse อ่ะเลือดมันไหลอ่ะใช่ป่ะคราวนี้เริ่มรู้สึกเจ็บรู้สึกอยู่เฮ้ยเฮ้ยกูโดนฟันนี่ว่ะอันนี้ผมพูดแบบว่าฝากเตือนน้องๆไว้อะไรด้วยนะคือแบบว่า
อ่า
อ่า
มันเป็นแบบ
ครับ
กรรมแม่งไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกชาตินี้แหละ
แล้วเคยไปทำเขาไว้
ไม่ใช่ก็ทำเขาไหวก็มีแต่ว่าผมเชื่อในผลกรรมที่แบบว่า แต่ตัวผมเนี่ย ไม่ได้เป็นคนพาแฟนหรือแนะนำให้เขาไปทำแท้งนะ
อืม
คือแฟนเขาก็ยังเด็กแล้วแม่เขาเป็นครูใช่ไหมแม่เขาก็เลยแบบว่าพาให้ไปยังไม่ทัน7
อ่า
วันเลยไปเอาเด็กออกอ่ะผมโดนเลยนะแล้วผมพูดอย่างผม
คือความเจ็บของแม่กับเราก็เหมือนกับเจ็บเหมือนกันนะ
ก็คือผมเขาก็เจ็บเขาก็เกือบตายอ่ะอะไรเงี้ยใช่ป่ะเขาไปเอาออกอะไรเงี้ยแต่ผมก็โดนผมก็มาโดนทั้งที่แบบว่าผมไม่ได้เป็นคนแนะนำ
อ่า ไม่ได้หาเรื่องเลย
ไม่ได้หาเรื่องด้วยแล้วจริงๆผมก็ผิว
ไม่ใช่ก็ผมพาผมบอกว่าแหมมัน step ของผมอยู่แล้วผม step ของผมอยู่แล้วผมแย่
แล้วผม เริ่มรู้จากการวิชาได้วิชาหนึ่งคือวิชาออกหน้าต่าง
การเจ็บ
เพราะว่าแม่งมีคนแบบปุ๊บออกหน้าต่างแล้ววิ่งไปบางขุนนนท์แบบว่าไอ้เหี้ยมึงไปได้ไงวะหน้าต่างอ่ะ
เด็กช่างมันต้องมีออกแล้ว
แม่งแบบมึงไปได้ไงวะ
มันต้องมีทุกอย่างเล่ห์เหลี่ยมทุกอย่างเถอะ
แต่ถ้าเรื่องใหญ่นี่เยอะนะ
แล้วผมก็ไป เย็บไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะก็ไปเจอกับเพื่อนที่โดนด้วยกันไอ้ปูเอ็นเข่าขาด
กรรมแบบเนี้ยเยอะมาก
แล้ว
ก็โดนปิ่นเหมือนกัน
ไอ้โดนเหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ย เขาเนี่ยล้มทับผมไม่ใช่ผมทับครับผมพูดผิดเขาเนี่ยอยู่ข้างหน้าผมเขาเลยเอ็นเข่าขาดผมเนี่ยก็เหมือนขามันไฟกันอ่ะขาเขาอยู่หน้าขาผมอยู่หลังผมก็เลย
มัน ก็ลงไปกองขนาดมีทั้ง
แล้วแต่ผมมันไม่ได้เย็บเลยแต่ปูเนี่ยเย็บเท่าไหร่ไม่รู้แต่เอ็นเข่าขาดแต่ผมมันไม่ได้เย็บแผลผมยังอยู่ทุกวันเนี้ยผมจำแล้วผมก็ไปตามหาจนผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานเลยนะที่นิดใต้
เป็น
ไม่ใช่
แก๊ง39เนี่ย
ก็พี่กอก็ตามหาแต่เขาไปตามหาอยู่
นิดใต้ตอนนี้สักยันต์อยู่ที่
ไม่ใช่นิดใต้ไม่ใช่นิด
นิดนี่
39
นิด134
เออนี่
นิด
นิดนนท์
39 อ่ะนิดนนท์อ่ะ
นน
อ๋อ
ผมเพิ่งมาถามเขาเมื่อนี้เองทีแรกแต่ความจริงผมคิดว่าพี่นิดใต้
ไม่ใช่ครับ
ที่แบบมาหาพวกไอ้ก๊อฟไอ้ต่อยที่แบบวัดสังอ่ะ
ไม่ใช่
แต่มันคนละคนกันไง
นิดนี่ไอ้นี่นิดนนท์
ไม่ใช่ ก็คิดดูงานนั้นนะที่เขาฟันกอล์ฟเสร็จปุ๊บแล้วไปขึ้นรถคันเดียวกันผมก็หนีข้างหน้าเขาก็หนีข้างหลังไปขึ้นไปกับคนชื่อนิดนี่แหละไปเจอกัน พอไปเจอกันอีกจะไปฉากกันบนรถอีกบอกพี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่โอ้โหพี่ไม่เหนื่อยเหรอเดี๋ยวผมมันเหนื่อย แล้วก็แยกย้ายกันไปเจ้ากันไปเขาก็กลับไปผมก็นั่งหน้าเขาก็นั่งหลัง
มาเจอกันที่ชื่นอีก
มาเจอที่ชื่นเฮ้ยไม่ไงโอ้โหพี่โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่เดียวกันแล้วนะ เราจะอยู่สถาบันเดียวกันแล้วเราก็คุยกัน
เขาอยู่ปี2เราอยู่ปี1เขามาเข้าปี2เลยใช่ป่ะเรามาอยู่ปี1
ใช่ ใช่ แต่เขาเรียนห้องเดียวกับเอ๋
ใคร
นี่น่ะ
นิดอ่ะ นิด 139นิด 39อ่ะ
นิดครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยว
อยู่ห้องเอ๋
นิดนนท์ 112มั้ง
ผมขอเบรกอ่ะ ตะละภัฏเนี่ยผมว่าแม่งสุดตีนแล้ว
ครับผม
สี่คิงเนี่ย เคยปะทะอะไรไหมผมว่าเห็นในหัวเข็มขัดหรืออะไรเนี่ยยับยั้งอาชีวะ
อันนั้นบล็อกสกรีน
ล็อกสกรีนหัวเข็มขัดจะเป็นหัวใหญ่รุ่น06ทำมาจะเป็นหัวที่แบบว่าหัวเบิ่มเลยหัวทองเหลืองอ่ะ
หัวแบบนี้เลย
คือแบบว่า หยิบฟาดหัวแตก <laughs> ฟาดไปเป็นคุณโดนไปคุณนี่แบบว่าเห็นมาก็คือรู้เลยไกลว่าคือเนี่ยคือตะละภัฏ
มันมีหัวโรงเรียนบ้างหรือว่าเป็นหัว
หัวโรงเรียนก็จะมีหัวโรงเรียนที่พี่หมูเป็นคน
เป็นคนทำขึ้นมาเป็น
คุณเป็นคนทำขึ้นมา
แกะบล็อกขึ้นมา
หัวโรงเรียนเลยเหรอ
เป็นครูที่ให้เขาออกแบบ
เป็นหัวสี่เหลี่ยม
เป็นที่โรงเรียนนะให้ออกแบบสี่เหลี่ยมหัวเล็กแต่หัว 06นี่จะเป็นรุ่นคือทำมันเอง
หัวเล็ก
ครับ
05 06นี่เขาทำเป็นแบบว่า
06 นี่ทำมันเองหัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอย่างขนาดเนี้ย
นี่เลย นักมวยเลยนักมวยเลย
นักมวยอ่ะชิงแชมป์โลกคือฟาดหัวแตกอ่ะคือว่าเห็นหัวมาคุณจะรับคุณก็เจ็บมือแน่นอนอะไรเงี้ย
ชิงแชมป์โลกเลย ใช่
ยับยั้งอาชีวะ
เป็นพี่หมูที่เรียนตะละภัฏรุ่น07ที่เขาไปต่อชื่นแล้วก็
ใช่ครับ
ต่อชื่นด้วย
ยุค
ต่อ
ต่อชื่นยุคนั้นเนี่ยเขาจะไปเข้าชื่นรุ่น11กันแบบว่าเยอะมากก็เยอะเหมือนกับรุ่นที่ผมรุ่น14ที่ผมไปเข้าชื่นกันน่ะ
พวก
ครับ
เยอะ
พี่พุทธพวกพี่อะไรพวกนี้พวก
พอพี่พุทธพี่หมูพี่โกนองเอิร์ธวรรณกลาง
วัดอะไรนะ อ๋อวัดหน้ากลางใช่
วรรณการพวก
ก็ที่บอกเดี๋ยวบอกว่าจะ
วรรณการพวกรุ่นพี่วรรณการเนี่ยเขาเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเลยที่แบบว่าทำบล็อกขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมายับยั้งอาชีวะที่ถือลูกดิ่งถือผู้กันถืออะไรพวกนี้
ไปต่ออะไรเงี้ย อันนี้คือ
แล้วก็บีบ
พวกนี้เขาเป็นคน บีบ เนี่ยคือแบบว่าเนี่ย
อันนี้คือไอดอลพวกผมเลยนะ
คือพวกนี้คือว่าต่อไปนี้เราจะเล่นช่างกลพวกอาชีวะละคือแบบว่าต่อไปนี้เราคือต้องสร้างตำนานแล้วผู้เป็นตำนานให้พวกเราละ
เรื่องเล่าต้องเข้าเรื่อง
เรื่องเล่า
เอาอินก่อนเลย
ใครครับ
เคยได้ช็อปอินไหม
เคย
เคย
ต้องพูดเลยเล่าเลย
อันเนี้ยผมขอบอกว่าตัวผมอ่ะไม่ได้เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์นะแต่ว่าเพื่อนผมที่สนิทกันอ่ะมันเอาช็อปมาที่โรงเรียน
ครับอยู่แถวบ้านผมเลย
อยู่วัดจันทร์
อยู่บ้าน
ประดิษฐ์บ้านเขาจะขายข้าวหมูแดงอยู่หน้าวัดจันทร์สมัยก่อนที่ฝั่งวัดนะ
ยศ
ครับ
ครับ
แล้วบ้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
อายุธเนี่ยคือ
ไปเข้าชื่อเหมือนกัน
ไปเข้าชื่อเหมือนกันแต่ว่าก็เรียนไม่นานเหมือนผมอ่ะก็คือพวกผมว่าถ้าแบบว่านั่งรถไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยก็จะไป
จุดหักเหอะ
วัดจันทร์
บ้านอายุธ วัดจันทร์ประดิษฐ์เนี่ยครับ 48 เพชรเกษม 48
วัดเจ้าประดิษฐารามเนี่ยครับเนี่ยตรงเนี้ย 48 ซอย 48ครับ
เพชรเกษมนี่นะ
เพชรเกษม 48
ผม
อ๋อ
แต่บ้านผมเลยถิ่นผมเลย
ก็คือไปนั่งก็ที่บ้านมันก็จะแบบว่าใครอยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไรก็โอ้โหแบบเต็มที่ใช่ป่ะแล้วก็จะมีเด็กมัธยมเด็กสาวมา
อ่า
ครับ
ที่แบบบ้านมันอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือ
เป็นจุดส่วนรวมอ่ะ
คงจะเป็นอินปีหนึ่งหรือแบบว่าเพิ่งเข้ามั้งหรือแบบไม่รู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีประสบการณ์อ่ะก็คือเดินเข้าไปที่ในซอยแล้วก็ไป
ครับ อ่า
ใช่
เจออายุธแล้วก็เด็กบ้านแล้วก็เด็กแถวนั้นก็คือจะมีที่แบบว่า
อ่า
ครับ
ก็คือก็เขาก็ไม่ได้ไปก็ไปขอมา
อืม
เขาไปบอกขอมาดีๆไม่ได้ไปทำอะไรเขา
ได้ซัดไหม
ก็
ไม่ได้ซัด
ก็
คงจะมีนิดหน่อยมั้งคงจะมีแบบตุ๊บตุ๊บอะไร
แค่ปลดออกมาเฉย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เงี้ย
ๆตุ๊บตับตุ๊บตับตับปลด
ตามภาษาอาชีวะ
แบบว่าเฮ้ย
คือเราไม่ได้พูดว่าเราเก่งนะก็คือแบบเขา
ขอไป
ครับ
พลาด
อ่า
ครับ
เขาเข้ามาปุ๊บอายุก็เอาช็อปมาโชว์ที่โรงเรียนเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปฝากร้านป้าไว้หรือซ่อนไว้อะไรไม่รู้แต่ว่าออกมาหาย
อ่า อ้าว
ไม่รู้ใครแม่งเอาไปอ่ะเพราะคือแบบ
ไม่ใช่เพราะมันเยอะไง
มันเยอะมันพูดเราพูดไม่ได้
เราป้าเขาไม่รู้จะให้ใครไปดีอ่ะคนนึงก็เอาคนนี้ว่า
หรือว่าของของใครหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่แบบว่าโหยุทธแม่งใส่เลยแบบแล้วมีถ่ายรูปด้วยนะแต่ว่ารูปแม่ง
อ่า มันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะ
มันหลายสิบปีมันเป็นอดีตไปแล้วอ่ะคือแต่มันมีจริงแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าคนนั้นที่เขาได้มาก็คือของใครก็คือแบบ
อ่าครับครับครับ
เราไม่รู้ว่าเป็น
ไม่อยากไปพูดไม่อยากไปพาดพิง
อ่าอ่าครับ
ชื่ออะไรเราไม่เอ่ยชื่อแต่ไม่รู้
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
แต่ตะละภัฏกับอินเนี่ยมันคู่กันอยู่แล้ว
ไม้เหมือไม้เมากันมาอยู่แล้วเป็นแบบว่าเป็นแบบ
เหมือนอินกับชื่อเลยล่ะ
เมื่อก่อนจะเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกันแต่ตอนนี้พอหมดยุคโจ้นะครับมันก็เหมือนกับเขาระหองระแหงกันมาเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ผลสุดท้าย
แล้ว
ไม่ไอ้ป๊อป ผมว่ามันมีตั้งแต่รุ่น09ไอ้ป๊อปเพื่อนผมที่อยู่สายใต้เนี่ย
ครับ
ใช่ป่ะ มันไปเขียนที่รถอิน80อ่ะ
อ่า
ตะละภัฏพ่ออิน
นั่นแหละมันเป็นจุดกำเนิดตรงนั้นมา
แล้วมันก็เลยแบบว่าต้องการที่แบบว่าไอ้หายใหญ่ๆมันนั่นใหญ่บอกว่าจะลากใครขึ้นไปวะลากไอ้ใหญ่ขึ้นไปใช่ป่ะ
ใช่ใช่ อ่าแต่พอดีเอกอิน80เขาออกตัวให้ผมบอกว่าอย่าเลยขอไว้คนหนึ่งขอให้ผมไว้ไม่งั้นผมก็หลังแบะไปแล้ว
ก็เลยลากเพื่อนผมขึ้นไปแล้วก็ไปขึ้นไปฟันโดนลงมาก็เลยพาเข้าไปลมตอนนั้น
อ่า ใช่ครับ อืม อ่า
ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ปี3แต่ว่าผมอยู่สาย82แต่ได้เห็นเหตุการณ์
ก็คือ แล้วก็ผูกใจเจ็บแล้วอย่างที่ผมเล่าไว้เทคก่อนเนี่ยคือแบบว่าที่ผมผูกใจเจ็บกับอินเพราะว่า
ใช่ครับ
บ้านแฟนผมอะอยู่วัดดาวกระดึงใช่ไหมอยู่วัดดาวกระดึงเสร็จแล้วปุ๊บผมก็ไม่รู้หรอกจะไปวัดสังเวชใช่ไหมแล้วผมก็ออกมาจากบ้านแฟนผมก็เดินมาปุ๊บ
ครับ
ก็คุยกันมา
ก็มาปุ๊บมันจะไม่มีแฟนไอ้เพื่อนแฟนผมเนี่ยคือชื่อทิพย์ก็หน้าตาดีสวยก็แบบว่าเขาใส่ช็อปไอ้ไม่ใช่ใส่ช็อปใส่ชุดตะละภัฏผีมาเขาไม่ได้เรียนหรอกใส่ชุดตะละภัฏแบบผีไปอ่ะก็คือผมไม่รู้นะว่าท่าเรือตรงนั้นอ่ะเสือกไปต่อแบบว่าคือพอขึ้นไปแล้วปุ๊บแม่งไปเสือกไปแวะท่าเรืออินก่อน
ครับ
อินแม่งลงมาเต็มเรือเลย
ธรรมดาวธรรมดาว
อ่า
อินแม่งลงมาเต็มเรือแล้วผมก็ไว้ผมยาวขนาดเนี้ยใช่ไหมแล้วก็ใส่เสื้อยืดแบบว่าก็แต่งตัวเหมือนสไตล์เด็กช่างอ่ะแล้วผมใส่แบบหัวเข็มขัดพี่ผมเป็นโรงเรียนกวสแต่เมื่อก่อนมันจะปักเขียนเป็นกวพ
ครับ กวพ
ใช่ป่ะ ผมก็นั่งแล้วไอ้เหี้ย แม่ง โรงเรียนอินแม่งเต็มเรือเลยเว้ยไอ้เหี้ยมันก็แซวไอ้ทิปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอแซวไปเสร็จปุ๊บผมก็แบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแม่งจะโดนเล่นแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่กูไม่ได้เรียนเนี่ยใช่ป่ะกูแม่งเนี่ยแต่กูแต่งแบบชุดเหมือนเด็กช่างอะไรเงี้ยก็คิดว่าไม่จะคงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง พอลงมาถึงท่าพระอาทิตย์ปุ๊บใช่ป่ะ
ครับ
แม่งบอกแม่งแบบเดินมาเช็คผมเลยอินแม่งเดินมาเช็คผม เปิดเสื้อผมอ่ะ แม่งเห็นมันกวพเฮ้ยกวสนี่หว่าเนี่ยผมบอกเงี้ยปุ๊บแม่งก็ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังแล้วบอกฟันแม่งเลย
ใส่เลยเหรอ
ฟันแม่งเลยยิงแม่งเลยอะไรเงี้ยแบบผมแม่งก็แบบ ไม่เคยโดนนะตั้งแต่แบบผมเที่ยวมาโตมาผมก็ไม่เคยโดนแต่แบบแม่งแบบ
ครับ
น้ำตาแม่งซึมอ่ะโกรธแค้นแบบว่าเจ็บอะแต่ว่าก็โชคดีนะที่แบบว่าเขาไม่ทำอะไรผมอะที่แบบว่าไม่ฟันผมไม่ยิงผมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ลูดเข็มขัดผมไปกางเกงแม่งก็หลวม แม่งก็แบบเดินแบบดึงผูกกางเกงอะเดินแบบแม่งแบบเจ็บแค้นอะตั้งแต่นั้นอะผมมาผูกใจเจ็บและเกลียดอินมากแล้วแค้นมากแบบว่าแม่งสักวันหนึ่งมึงพลาดมากูจะต้องเอาคืนให้ได้
ตอนนั้นอยู่ตะละภัฏ
ยังไม่เข้าเลยแต่ว่าจุดมุ่งหมายผมจะไปเข้าตะละภัฏแล้ว
อ๋อ
แต่แบบแม่งเจ็บแค้นอะ
ตอนนั้นรออยู่รออยู่
รออยู่
รอจะเข้าตาพัด
อืมครับ
อืม
อ่ะ
เสร็จแล้วก็
มีอีกไหม
มีอีก
อืม
งานที่
อืมมีเยอะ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 นี่คนนี้มีเยอะ
ดักเล่น อินที่แบบว่าดักเล่นกันจริงๆเลยนะคือแบบว่า
อืม
เพื่อนผมที่จบจากตะละภัฏ09ไปยังมีไอ้ตู่ไอ้สิทธิ์
ครับ
ติ๊ก เทพไปตู่สิทธิ์นี่ไปเข้ากนก
อ่า
ครับ
ติ๊กกับเทพไปเข้ากวส แล้วก็จะมีเด็กสารพัดช่างแล้วก็จะมีสารพัดเนี่ยเยอะมากสาย1สายนนท์แล้วสาย80สาย1สาย33สาย80มาปุ๊บก็
ครับ
นัดกันละมาเที่ยวนครหลวงห้างใต้ฟ้าบ้านผมก่อนก็จะแบบว่า ให้คนหนึ่งไอ้ใหญ่ไอ้ขาใหญ่ลูกเขาพ่อเขาเป็นขาใหญ่อยู่
เออ
<laughs> ลุงมังกร มันสายได้เก่าอ่ะมันจะมีรถ ไอ้บขสอยู่สมัยก่อนที่จะต้องไปกระทุ่มแบนคุณต้อง
ใช่รถเมล์แดงอะ
สายใต้
มาต่อ
รถเมล์แดง
เก่าเก่าเลยนะ
เก่าเลยไม่ใช่ปิ่นเกล้านะ
เก่าเลย
ใช่
ไม่ใช่
สามแยกไฟฉาย
เก่าเก่านู่นเลย
สามแยกไฟฉายรุ่นแรกเลยสายใต้เลยเดี๋ยวสายใต้
สามแยกไฟฉายรุ่นแรกเด็กพาณิชย์ที่จะต้องมาต่อรถคือแบบจุดชุมนุมของพวกผมตอนนั้นจะมีเด็กช่าง
ดาวอันนี้เลยลานสเก็ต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 
รวมอยู่เยอะมาก ลานสเก็ตห้างใต้ฟ้า แล้วจะมีอินอยู่2คน
ใต้ฟ้าใต้ฟ้า
ครับ
เป็นเพื่อนกันอินนี่โจ้สาย80กับ
ใช่ โจอินโจอิน
ไอ้แว่นหมอผีอยู่จรัญ35ใช่ป่ะไอ้โจ้นี่เรียนรอบเช้าไอ้แว่นเรียนรอบบ่ายแต่ก็จะคุยกันแล้วเพื่อน
อืม อืม
ไม่ใช่โจอินที
ไม่ใช่คนละคนกันคนละคนก็
่เสียนะ ครับ
ให้ขาใหญ่ขึ้นไปดูบนสะพานลอยเราจะมาดักอยู่ตรงหน้าโต๊ะเบสเพราะว่าไอ้โจ้มันจะต้องลงรถเมล์ก่อนแล้วก็จะเดินออกไปใช่ไหมเราก็จะมาดักปุ๊บไอ้ขาใหญ่บอกอินมาแล้วแต่ว่าเราอะเตรียมระเบิดขวดมาระเบิดขวดก็คือแบบว่า
ใช่ อืม
ถ้าเอาไว้จุดแล้วเอาไว้กะดีเฟี้ยงขึ้นไปบนรถเมล์อะไรเงี้ยคือคิดว่าโอ้แม่งคงไม่มีอะไรหรอกคงไม่เต็มหรือแบบว่ามีแค่มีดก็เราก็มีมีดมีระเบิดขวดไปที่พร้อมจะบวกอ่ะใช่ป่ะ
แย่เขาแย่เขา
ครับ
ก็คือตะละภัฏเต็มประมาณ4 3 40 4คนอ่ะได้มั้ง เสร็จแล้วปุ๊บมันบอกอินมาแล้วโหแม่งโหนมาเต็มรถเมล์เลยเว้ยใช่ป่ะ
ครับ
พอจะจุดระเบิดใช่ไหมระเบิดแม่งระเบิดขวดแม่งจุดไม่ติดเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกก็จุดไม่ติดแต่แล้วปุ๊บโหคราวนี้อินแม่งลงมา3-4กระบอกอ่ะชักปืนลงมาคือดีอ่ะโชคดีที่ว่าเขาไม่ยิงเราอ่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณเขามากก็ตอนนั้นน่าจะเป็นรุ่นต๋องนะปี36อ่ะ
ไม่ใช่ขอบคุณเขาด้วยขอบคุณเขาด้วย
ขอบคุณก็ด้วยที่เขาไม่ยิงมาถ้ายิงมามันจะเกิดการบาดเจ็บล้มตายกันอะไรเงี้ยที่ดีที่เขาไม่ยิงใช่ป่ะเพราะเราก็วิ่งแตกกระเจิงอ่ะพวกแตก
ใช่
ครับ
พ่ายอ่ะแบบผูแบบหนีกันแบบว่า วิ่งเข้าซอยอ่ะแต่เขาก็ไล่เราไม่ถึงที่เพราะว่าซอยเป็นถิ่นบ้านเราอะไรเงี้ยใช่ไหมมันถิ่นแถวบ้านเราอ่ะก็คืองานนั้นเราก็แบบ
ครับครับ
ไอ้นี่ไงจำไงแต่ว่า ไม่ไงแบบไม่ค่อยได้เจอกันอ่ะเพราะเราเหมือนเล่นตะละภัฏผมจะกลับมาก่อนอินใช่ป่ะอินจะเป็นเหมือนนั่งรถตามมาทีหลังอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาผมจะเลิกก่อน
ครับ ครับ เลิกหลัง
ใช่
เราเลิกบ่าย 3 โมงนะใช่ไหม
ใช่ใช่บ่าย 3 โมงกว่าจะออกมาก็บ่าย
อินเลิกเท่าไหร่
สามครึ่ง
3 โมง
3:30
3 โมง 3 โมง
สามครึ่งอ่ะ
3 ครึ่ง
3:30
แล้ว
แต่ผมเลิกบ่าย 3 โมงกว่าจะเดินไปอีกกว่าจะอะไรอีกก็ประมาณบ่าย 3 โมงเกือบ 4 โมง
อ่ะแล้ว
อ่ะ
ใหญ่มีบ้างไหมเล่นกับอิน
มีครับ
ตอนตะละภัฏ
แหมวัดน้ำบัวอยู่อิน 80นี่ต้องรู้จักต้องรู้จัก พระผ่านป้ายวัดน้ำบัวผ่านเข้าเขตภาษีนี่
หนังเหนียววัดจันทร์เนี่ย
ต้องพอผ่านป้ายวัดน้ำบัวนี่ทุกคนต้องตื่นเต้นหมดแล้วอาชีวะทุกคนนี่ใช่ป่ะครับพาณิชย์ทุกอย่างนี่พาณิชย์
แต่เวลาเราผ่านเราจะผ่านพระที่ด่วนเราจะตื่นเต้นมากเลยนะ
ไม่ใช่แต่มันจุดเขาจุดเรา
จุดเขาจุดเรา
บ้านเราแต่ตอนนี้ที่เราเจอก็อิน 80เช้าบ่าย นะครับแต่เราก็มีกันแบบว่านิดหน่อยใช่ไหมครับแต่เราก็แต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขาอยู่อินอยู่อินรอบเช้าชื่อเอกอินใช่ไหมครับแต่เขาก็เป็นเพื่อนกันแต่อินเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่ข้างนอกเป็นสถาบันคุณจะเรียนสถาบันไหนก็โอเคของคุณแต่พอกลับเข้าซอยแล้วรุ่นพี่เขาบอกว่าเราเป็นพี่กันเป็นพี่เป็นน้องกันหมด ทุกสถาบัน
ห้าม มีปัญหากันกับเด็กในซอย
ห้ามมีปัญหากันเลย จะกินเหล้าวงเดียวกันจะต่อยกันเลยแต่ขออย่างเดียวอย่าเอาเพื่อนเข้ามาแค่นั้นจบ ใช่ไหมครับแล้วมีอีกครั้งหนึ่งฟิวเจอร์พาร์คบางแคถิ่นบ้าน
ช่วงเปิดช่วง
ช่วงเปิดเลยครับโอ้โหสุดยอดเนี่ยครับดาวเด่นดาวดังต้องมาเดินที่นั่นครับในย่านฝั่งธนในย่าน
ฟิวเจอร์นี่เปิดก่อนแต่มอบางแคนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เปิดก่อนเดอะมอลล์บางแคแต่เปิดหลังเดอะมอลล์ท่าพระ
ใช่เพราะว่างาน แต่เปิดหลังโดมาสะพานนี่คือ
ครับ
เพราะ
ตำนานไปแล้ว
เพราะ
ฟิวเจอร์นี่คือแบบห้างใหม่ที่แบบว่าเราถ้าห้างเด็กได้อย่างฝั่งธนถ้าห้างไหนเปิดดาวดังแต่ละ
เดี๋ยว
ต้องไป
โรงเรียนจะต้องไป
ต้องไป
ประกาศศักดากัน
ใช่ต้องไปอาชีวะต้องไป
ต้องไปต้อง
ไม่รู้ไปทำไมก็ไม่รู้ไปตัดริบบิ้นนะ
ไปยืดเส้นยืดสาย
ไปเยอะ ไปประกาศศักดาไปโชว์พาวแล้วว่าข้านี่แม่งมาเปิดห้างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อ่า ครับครับ ได้เดินเป็นเกียรติหน่อยก็ยังดีครับผม
แต่ มันเป็นที่รู้กันนะว่าจะต้องมามีบวกแน่นอนว่าโรงเรียนดาวดังจะต้องมา
ใช่
ต้องมาทำไม
ใช่ไหม
ดาวเด่นดาวดังเขาจะต้องไปเปิดตัว เทปนี้สักหน่อยนึงเดี๋ยวไม่มีชื่อในตำนาน
ปีที่เปิดฟิวเจอร์หน้าปี2536ผมอยู่ปี3ที่อินทระ
ใช่ปี 3536 เล่นตะละภัฏอยู่
ครับ ครับครับ
ผมก็มาด้วย
ตรงนั้นหน้านะฝั่งตรงข้ามบ้านเขาเลยก็ถิ่นเลย
ครับนะฮะ
แล้วมามีไงบ้าง
ก็มีแบบว่าอินนี่มาแบบว่าโรงเรียน มาแบบว่ารอบหลังแล้วมาแบบว่าแต่พวกตาพัดนี่เขาไปกันแบบว่าเปิดหน้าเปิดตากันไปแล้ว
ไปแล้วจะเจอกับอะไรมั่ง
ก็เจอกับช่างกลสยามเจอพวก แล้วก็
ราชสิทธิ์
ราสิทธิ์แล้วก็ปิ่นแล้วก็มี
ปิ่น
ไอ้
กวสพกท
กปสเราไม่ยุ่ง
แต่เขาไม่ค่อยมีปัญหากัน
กปสกับตาพัดก็ไม่ค่อยยุ่งกัน
ไม่นี่กัน
แล้วก็จะ
พกท
มี พกทเนี่ยแต่ที่
แล้วหมู่บ้านครู
ได้
อุด ช่างอุด
พวกดาวเด่นดาวดังตรงนั้นน่ะ ในย่านเส้นเพชรเกษมนะก็มาทุกโรงเรียนแหละ
แล้ว
แต่เรา
ได้เล่นอะไรบ้างไหม
โหก็ยังไม่ได้เล่นเลยพี่เขา รออยู่ภาษีเขารอเชิญเข้าไปอยู่ ตาพัดวันนั้นตาพัดไปแน่นหน่อยเต็มรถเลย
เรียบร้อย
เขาเชิญเลย
ยังไม่ทันขยับเลยอ่ะยังไม่ทันโชว์มาดโกเลย
ยังไม่ได้เดินขึ้นห้างเลย
เรียบร้อย
เขาบอกว่าขึ้นรถนี่เลย รถเขามาจอดรอรับเลย
กงหมาเปล่ากงหมา
ไม่ใช่เขามีรถไปขึ้นเลยเขาบอกว่าสองคันรอรับ เลย เราไปจบที่สวัสดิภาพเด็กและเยาวชนแยกย้ายกันโอ้จะไปเจอกันเลยโอ้ทุกโรงเรียนเลยแน่ห้องขังเลย
เข้าไปก็
เข้าไปเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ขยับหน่อยนะขยับคนละนิดนะก็แบบว่าคุณเบ้นกันเบ้นหน่อยนึงก็ด่ากันแย่กันอะไรเงี้ยเดี๋ยวออกไปเจอกันอะไรเงี้ย
แหมใหญ่หน่อย
เรื่องด่ากันมันสนุกสนานอยู่แล้ว
สนุกกันนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่มีใครด่ากันเลยต่างคนต่างก็เงียบกันเลยแต่เราไปเยอะหน่อยเราอยู่ในนั้นเยอะหน่อยเราก็คุยหน่อยแล้วพวกเราเยอะอาจจะนิดหน่อยใช่พวกนั้นเขาอยู่กันนิดหน่อยแต่เราเยอะกว่าเพราะเราอยู่30คนตาพัดไป30คนอยู่ข้างในนั้นอ่ะภาษีที่ไปเยือนครั้งแรกเลยรถเมล์ไป3คันอ่ะไปส่งสวัสดิภาพเด็กและเยาวชนอ่ะ
หมอบเหรอ
โหสนุกมาก
สมมติตอนนี้อินทระมาแล้ว
ครับผม
สมัยเดินตะละภัฏนะ
ครับผม
ยังไม่เข้าชื่อนะ
อ๋อยังครับ
ยัง
อินทระมาแล้ว กนกล่ะ
โอ้ย
เคยเจอสี่คิงเอาพูดถึงสี่โรงเรียนนี้ก่อนเพราะโรงเรียนอื่นเราไม่อยากจะ เอากนก
กนกนี่เราเจอที่เดอะมอลล์ท่าพระ
เป็นไงบ้างกนกก็น่ากลัวไหม
กนกก็มันเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาจะอยู่แค่ผมเอ่ยชื่อนะเพราะมันตอนทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันก็เคยเจอกันแบบว่าบ้านใหญ่ก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยไอเบียร์
ครับ
พี่เบียร์ครับพี่เบียร์ครับ
กนกแล้วก็บีแล้วแต่ว่าเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยเรียนกนกอยู่ด้วยก็คือจบจากตะละภัฏไปก็มีไอสิทธิ์กับไอตู
เข้ากนกก็มี
เขากนกก็มีแล้วแต่เขาเรียนรอบค่ำใช่ไหมแต่ว่าสมัยนั้นก็ชวนผมแบบว่าไปเป่าอะไรเงี้ย <laughs> ผมว่าจะไปก็จะรู้จักกับกนกอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่มันจะมีกับกนกที่เล่นจริงๆผมก็สายหนึ่งที่เขาจะเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่
ครับ
ก็คือไอ้ตอนนั้นให้รอพวกทางนั้นเขามาเล่าอะไรดีกว่าใช่ไหมแต่จะมีก็
ครับ
จะมีกับบูก็ผมก็
เอากนกก่อนเอากนกก่อน
กนกก็ไม่ค่อยเจอก็จะมีแต่ไอเอ็มที่ผม
คอกม้าคอกม้า
ไอ้คอกม้านะก็คือไอ้เตี้ยไอ้มงคล
ตอน สี่แยก ดาวคะนอง
แยกดาวคะนอง
อ่า
อืมครับ
อะไรห้าลานสเก็ตลานสเก็ต
อันนั้นก็คือ ในความทรงจำของพวกผมอะนะ
ลานสเก็ต
ครับ
คือไอ้ตัวเล็กกับไอ้เตี้ยคือมันก็สาย 10แล้วมันกลับ42มั่งบางทีมันก็กลับ80มั่งแต่ตัวเนี้ยโคตรแสบเลย
ลานสเก็ต สายสิบสายสิบ อืม อืม
นะตัวเล็กแต่แม่งใจถึงแล้วแม่งติดเมาอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า
ตอนนี้มันก็ยังอยู่
ที่จากผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่ผมฟังอย่างที่เขาเล่ากันมานะแต่ก็คือจากหลายปากนะว่ามันยืนซดกันอะยืนแลกกันเลยอะ
อ่า
นี่แลกกับใครกนกนะ
ก็กนกกนก
กับกนกนะครับ
อ๋อที่บอกว่าแลกกับกนกสองคน
ครับกับเตี้ยคนเดียวเนี่ย
เรียกคนเดียวก็เจ็บด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
มันก็แบบว่าสู้อ่ะ
มันสู้อ่ะคือมันไม่ถอยอ่ะมัน
ยอดเลย
สุดยอด
คือเรายอมรับใจมันอ่ะใช่ป่ะใจมันไม่หนีอ่ะแล้ว
คือ ครับ ใช่เพราะว่าเจอสี่คิงเนี่ย
เจอสี่คิงรุ่นใหญ่อ่ะ
มันก็จะไงเราเรียนตะละภัฏไม่ใช่ยังไม่ใช่ชื่อนะ
ยังไม่ได้ชื่นแต่เราติดแย่
ชื่อตะละภัฏเนี่ย
<laughs> เราติดกระตุกเราติดกระตุกเข้าใจป่ะเราชอบแบบว่า เขาเรียกว่าขยับเลเวล เราเรียกว่าเราชอบแย่
ไม่ใช่เรา แบบว่าหยอกหยอกไปเรื่อยหยอกไปเรื่อยแบบว่าแหม
กูไม่สนอ่ะถ้ากูมาเยอะกูก็เล่นอ่ะ
ขอ ขอให้ได้หยอกหน่อยหยอกหยอกแล้วมันสนุกอ่ะมันตื่นเต้นอ่ะเออมันเร้าใจถ้าแบบว่าไม่หยอกเลยมันก็จะดูว่าแหม
ไม่มีอะไรอ่ะ
เออไม่มีอะไรมึงอะไรมึงโอ้โหมึงอะไรเนี่ยมึงมาเยอะมึง
อ่ะ
ไม่กระตุกหนวดเสือเลยเหรอเออ
ครับ ตัวที่
ลำพู ทิ้งถ่วงถ่วงทิ้งแสงเจ้าเพิกพิง น่าดู แขว่งโคมงามรู้พรางพรูราตรี ไรจันทร์ แต่มาคืนนี้มีจันทร์ส่องฟ้า แสงนวล หิ่งห้อยกำสวนคลำครวนถูกบัง แสงจันทร์ รวมหมื่นรวมแสนแน่นแฟ้นยังแพ้ หนึ่งจันทร์ มีเพียงวิญญาณเท่านั้น ยังสู้อยู่ต่อไป จะโง่จะเคล้า จะเบาปัญญา ที่กล้าแบกหน้า ไปท้าแสงไข ชีวิตคนจน ต้องทนดิ้นไป หรือจะหมดใจ ยอมตายไปเฉยๆ